หากท่านต้องการติดตามหลายเรื่องราว หลากแง่มุมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ไม่เหมือนใคร ผมฝากกด subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ คุณจะได้ติดตามเนื้อหาดีๆของกองทัพปีศาจแดงกันอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณครับ ขอบคุณ Online Station และ TrueSportNetwork รับชมพรีเมียร์ลีกแบบสดๆ ทุกคู่ทุกสนามตลอดฤดูกาลได้ที่นี่ที่เดียว
สวัสดีแฟนช่อง YouTube ดูบอลกับ แนท Home Channel นะครับ มาอยู่ด้วยกันเช่นเคยกับ ELEVEN United เป็นประจำทุกวันนะครับ พูดคุยสรุปข่าวสารเกี่ยวกับ Manchester United นะครับ เช่นเคยครับ ก่อนที่จะไปว่าถึงเรื่องข่าวประจำวันนะครับ ผมฝาก Subscribe นะครับ และกดกระดิ่งนะครับ ถ้าอยากจะเป็นกำลังใจให้กับ Manchester United แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆ ช่องนี้นะครับ แล้วก็ฝากดูบอลกับ แนท Away Channel นะครับ ช่องทีมเยือนสีน้ำเงินนะครับ เราจะตามไปเชียร์ปีศาจแดงด้วยหัวใจที่รักนะครับ แล้วก็แน่นอนครับกับ Resto by ดูบอลกับแนทนะครับ ฝากร้านเล็กๆ ของเหล่ากองทัพปีศาจแดงไว้สักร้านหนึ่งนะครับ ช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีข่าวกับโกลองแตงโตลิโซอย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งก็ต้องเล่าย้อนก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยยูไนเต็ดเองก็มีข่าวว่าจะยืมตัวโตลิโซมาตั้งแต่ตลาดซื้อขายเดือนมกราคมแล้วนะครับ แต่ว่าดีลนั้นก็ไม่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็มีข่าวจากสื่อ tier หนึ่งจากสายฝรั่งเศสครับโมฮัมเหม็ดบูฮาฟซี่จาก RMC Sport นะฮะรายงานว่ายูไนเต็ดสนใจจะดึงโตลิโซมาเสริมทีมจริงๆ <laughs> ที่จริงๆโตลิโซมีปัญหาการบาดเจ็บอยู่บ่อยครั้งนะครับ แล้วก็เป็นนักเตะเจ็บง่ายไปซะแล้วทำให้ราคามูลค่าของโตลิโซมันก็ตกลงไปนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้ามาพูดถึงสถานะของดีลโตลิโซตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่ามันยังไม่ได้คืบหน้าไปไหนเลยนะครับ ล่าสุดเนี่ยทางเอเย่นของโกลองตังโตลิโซนะฮะอย่างเอริกคาสตานิโยนะฮะก็ออกมายอมรับนะครับว่ายังไม่ได้มีการพูดคุยกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยครับ โดยที่ตัวของโกลองแตงโตลิโซเนี่ยบาดเจ็บอยู่ แล้วตัวเขาเองก็โฟกัสกับการกลับมาลงสนามให้ได้ซะก่อนนะฮะ แต่ว่าข่าวจาก RMC Sport ผมก็ต้องยืนยันว่า คือเขาไม่ได้บอกนะครับว่ายูไนเต็ดยื่นข้อเสนอไปแล้วนะครับ เขายืนยันแค่ว่ายูไนเต็ดสนใจในตัวของโตลิโซก็เท่านั้นเอง ซึ่งถามว่า RMC Sport นะครับกับนักข่าวอย่างทางโมฮัมเหม็ดบูฮับซี่เนี่ยมั่วหรือเปล่า เรื่องนี้ก็ไม่มั่วนะครับ เพราะว่าฟาบริโซ โรมาโนผู้สื่อข่าวที่ผมใช้คำว่าชัวร์ที่สุดในโลกฟุตบอลในเรื่องตลาดซื้อขายตอนนี้แล้วนะครับ ยืนยันเองเลยว่าโมฮัมเหม็ดบูฮับซี่เป็นผู้สื่อข่าวของจริง เป็นผู้สื่อข่าวที่ไม่เอาข่าวเต้ามาเล่นแน่นอนนะครับ ฉะนั้นเนี่ยผมสรุปตรงนี้ว่ายูไนเต็ดสนใจในตัวของโตลิโซจริงๆ แต่ว่ายังไม่ได้ยื่นเข้าไป ส่วนแฟนผีท่านไหนจะ เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการดึงโตลิโซ อันนี้ผมก็ต้องแล้วแต่แต่ละท่านเลยนะครับ แต่ตัวผมเองก็ยืนยันว่า ไม่ได้อยากได้โตลิโซนะฮะ ตัวเขาเองบาดเจ็บเยอะนะครับ แล้วก็เขาผ่านช่วงที่ peak ไปแล้วนะในมุมของเขา แม้ว่าอายุจะยังไม่เยอะก็ตามอ่ะ แต่มีช่วงที่โตลิโซเล่นได้ peak กว่านี้ แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องยอมรับว่าถ้าเอาตัวเขาแบบ full team นะ แล้วถ้าตัดการที่ยูไนเต็ดมีมิดฟิลด์ box to box อยู่ 2 คนก็คือเฟร็ดกับแม็กโทมิเน่ ผมก็ยอมรับว่าโตลิโซก็เป็นนักเตะที่เทคนิคดีคนหนึ่งนะฮะ แต่ว่ามันก็อาจจะไม่เหมาะกับยูไนเต็ดในตอนนี้ครับ ข่าวดีของฝั่งปีศาจแดงแต่เป็นข่าวร้ายของท็อตแนมฮอสเปอร์ซะแล้วล่ะครับ เมื่อเดเล่อาลีนะครับมิดฟิลด์ตัวเก่ง แล้วก็เป็นสายสอดมายิงที่แมนยูค่อนข้างจะไม่ชอบเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าอย่างเกมในฤดูกาลนี้ล่าสุดเนี่ยที่แมนยูชนะไป 2-1 แรชฟอร์ดยิงจุดโทษได้ประตูชัยเนี่ย ก็เป็นเดเล่อาลีครับที่ยิงตีเสมอกับฝั่งท็อตแนมฮอสเปอร์นะฮะแต่ว่าการเจอกันในวันที่ 19 มิถุนายนนี้นะครับเป็นข่าวดีของยูไนเต็ดก็คือเดเล่อาลีโดนแบนครับสาเหตุที่โดนแบนก็ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องในสนามเลยนะครับเป็นเรื่องที่เดเล่อาลีเหมือนกับจะไปแสดงอาการ แซวชาวจีนนะครับแล้วมันเหมือนกับ ไป ทำให้ เกิดความขัดแย้งนะครับระหว่าง ชาติประมาณนี้แล้วกันนะครับคือเหมือนไปแซวคนจีนนะครับในเรื่องโควิด -19 เพราะว่าคือนานแล้วเนี่ยเราเข้าใจว่าก่อนที่มันจะแพร่ระบาดไปทั่วโลกเนี่ยโควิดเองก็อยู่ที่จีนก่อนเป็นประเทศแรกนะครับและอัลลี่ก็เหมือนแสดงกิริยาไม่เหมาะสมผมใช้คำนี้แล้วกันนะครับนั่นก็เลยทำให้ ทางพรีเมียร์ลีกตัดสินใจลงโทษแบนเดเล่อาลีไปเรียบร้อยไปจำนวน1เกมซึ่งก็ชดใช้โทษแบนในเกมที่เจอกับยูไนเต็ดทันทีฉะนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีของทีมปีศาจแดงครับยอมรับเลยว่าอัลลี่เป็นมิดฟิลด์ที่น่าจะเป็น key man สำคัญของโจเซ่ มูรินโญ่ผมใช้คำว่าถ้าแฮร์รี่เคนพักบอลได้เดเล่อัลลี่ครับจะเป็นคนที่เล่นบอล2ได้ดีมากๆแต่อัลลี่ไม่อยู่แล้วเนี่ยผมคิดว่าเกมรุกของสเปอร์ที่ถ้าพิษสงจะเต็ม 10นะฮะผมว่ามันจะลดไปเหลือสัก 8 เลยทีเดียวถ้าไม่มีเดเล่อัลลี่อยู่ในทีมนะครับก็ถือเป็นข่าวดีของยูไนเต็ดในการลุ้นเก็บ 3 คะแนนที่ท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมในวันที่ 19 มิถุนายนครับคริสเตียนฟอกนะครับผู้สื่อข่าว tier 1ของบาเยิร์นมิวนิกนะครับแล้วก็ถ้าจัดอยู่ในหมวดของแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยฟอกไม่ได้อยู่ใน tier นะครับแต่ว่าถ้ายึดตามสังกัดของเขาก็คือสปอร์ตบิลนั้นก็จัดว่าฟอกอยู่ใน tier 4นะครับระดับความน่าเชื่อถือรองสุดท้ายก็ย้ำอีกครั้งตรงนี้นะฮะเผื่อทุกท่านจะงงก็คือว่าถ้าฟอกรายงานข่าวของบาเยิร์นเนี่ยแฟนบอลจะถือว่าเขาค่อนข้างจะแม่นมากแต่ว่าถ้าเป็นยูไนเต็ดเนี่ยนะครับเขาอาจจะไม่ได้มีสายข่าวอยู่เท่าไหร่นักในมุมของแฟนบอลต่างประเทศนะครับซึ่ง ตรงนี้เนี่ยนะครับเราก็อาจจะฟังหูไว้หูนะครับสำหรับข่าวที่ฟอกรายงานแต่ว่าก็เป็นอีกหนึ่ง แหล่งข่าวนะครับที่ได้มาจากฝั่งเยอรมันที่ก็ติดตามได้นะครับฟังได้ ฟอกได้พูดถึง 2 ประเด็นด้วยกันนะครับก็คือเรื่องของจูดเบลลิงแฮมแล้วก็เจดอนซานโชนะฮะเรื่องของจูดเบลลิงแฮมเนี่ยนะครับคริสเตียนฟอกก็มองว่ามันอาจจะเกิดเหมือนกับเคสของซานโชเองตอนที่ย้ายจากแมนซิตี้ไปอยู่กับดอร์ทมุนด์นะครับหรือแม้แต่เอลิงบราวท์ฮาแลนด์ที่เลือกย้ายจากเรดบูลซาลซ์บวกไปอยู่กับดอร์ทมุนด์ทั้งที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนใจตัวเขานะฮะ ซึ่งคริสเตียนฟอกเองก็ระบุนะครับว่า ถ้ายกตัวอย่างเรื่องของเจดอนซานโชแล้วเนี่ยนะครับตัวซานโชเองเนี่ยจริงๆมีไบเยิร์นมิวนิกให้ความสนใจในเวลานั้นด้วยแต่ว่าซานโชก็เลือกที่จะย้ายไปเล่นให้กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เพื่อโอกาสในการพัฒนาตัวเองและโอกาสในการลงสนามนะครับฉะนั้นฟอกเองก็เชื่อว่าจูดเบลลิงแฮมเองก็คงจะ ตัดสินใจไม่ต่างจากเจดอนซานโชคือเขาอาจจะอยากไปหาพื้นที่ที่เขาจะสามารถลงเล่นได้ที่ดอร์ทมุนด์ก่อนนะครับทางฟอกก็บอกว่าเดี๋ยวคุณรอดูแล้วกันนะครับข้อมูลของผมเนี่ยระบุว่า ตัวของจูดเบลลิงแฮมเนี่ยเลือกโบรุสเซียดอร์ทมุนด์อันนี้คือคำพูดของคริสเตียนฟอกนะฮะแต่ว่าเอาเข้าจริงเนี่ยนะครับเราก็ยังไม่รู้ว่าเบลลิงแฮมจะเลือกทางไหนแล้วว่าไปตามโรงมิดฟิลด์ดอร์ทมุนด์ก็ตัวเลือกเยอะอยู่แล้วนะครับพวกเขาเองก็ต้องการเล่นฟุตบอลเป็นเลิศเหมือนกันนะมิดฟิลด์ดอร์ทมุนด์เองมีแอ็กเซลวิทเซลนะครับมีโทมัสเดลานี่ไหนจะเอมเรชานคือผมว่าก็เป็นหนึ่งทีมที่มิดฟิลด์เยอะนะครับโอเคจริงอยู่ที่เบลลิงแฮมเล่นได้หลายตำแหน่งก็จริงแต่ว่าตำแหน่งที่เขาต้องเล่นอยู่แล้วคือมิดฟิลด์ซึ่งไปแล้วจะไปเบียด สามคนนั้นผมว่าก็ยากอยู่โอเคแหละเอริงบราวน์ฮาแลนด์ไปในช่วงเวลาที่ดอร์ทมุนด์ไม่มีกองหน้าตัวเป้าเลยฮาแลนด์ก็เลยได้ลงตัวจริงครับแต่ว่ากับเบลลิงแฮมผมว่าก็ไม่ง่ายนะครับฉะนั้นเนี่ยอ่ะก็ว่ากันไปแล้วกันนะครับรอดูสถานการณ์ของทาง เบลลิงแฮมกันต่อไปครับ เรื่องของเจดอนซานโชนะครับในส่วนนี้ทางคริสเตียนฟอร์ก็ได้พูดถึงเช่นกันนะครับแล้วก็ยืนยันจากแหล่งข้อมูลที่เขาพอจะบอกได้นะครับว่าดอร์ทมุนด์จะ ตั้งค่าตัวของซานโชไว้ไม่ต่ำกว่า100ล้านยูโรถ้าคิดเป็นปอนด์ก็93ถึง94ล้านปอนด์ซึ่ง rate นี้ก็นับว่าสูงอยู่แล้วนะครับและยิ่งถ้าไปพ่วงกับรายงานจากไมค์แม็กกราดจากเทเลกราฟ tier 2เมื่อวันพุธที่ผ่านมาเนี่ยทางไมค์แม็กกราดก็บอกนะครับว่าค่าตัวของซานโชจะอยู่ราวๆ115ล้านปอนด์ซึ่งแพงมากนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยจริงๆนี่คือสิ่งที่เราตั้งรับไว้อยู่แล้วนะครับคือเราทราบอยู่แล้วว่าทางฝั่งดอร์ทมุนด์จะต้อง ตั้งค่าตัวให้สูงเข้าไว้นะครับทีนี้ก็อยู่ที่เอ็ดวูดเวิร์ดและก็แมตต์จัชนะครับว่าจะมีฝีมืออย่างไรในการต่อรองราคาคุณจะใช้ ดีลอย่างไรนะครับในการทำให้ดอร์ทมุนด์ตกลงคุณอาจจะจ่ายเงินต้นเยอะแล้วก็จ่ายที่เหลือน้อยๆหรือคุณจะเลือกผ่อนจ่ายนะครับอันนี้ก็อยู่ที่ ความพอใจของทั้งสองฝ่ายนะครับแต่ว่าแน่นอนครับว่าอย่างที่หลายสื่อได้รายงานมานะครับเรื่องของเจดอนซานโชเนี่ยความสนใจของยูไนเต็ดค่อนข้างจะเอาจริงเอาจังฉะนั้นเนี่ยก็ยังมีโอกาสครับที่ยูไนเต็ดจะได้ตัวซานโชผมยังคิดว่า 80% อยู่แม้ว่าช่วงหลังเนี่ยซานโชจะตกเป็นข่าวกับเชลซีมากขึ้นซึ่งผมก็ต้องยอมรับว่าการขายข่าวนะครับคุณคงไม่สามารถจะปล่อยข่าวว่าซานโชอยากมาแมนยูแมนยูจะเอาซานโชทุกวันทุกวันโดยที่ถ้ามันยังไม่มีความคืบหน้าของข่าวเนี่ยแล้วคุณเสนอข่าวเดิมทุกวันเนี่ยมันก็ไม่ได้ใช่ไหมฮะเขาก็เลยจะต้องฉีกข่าวไปทางอื่นบ้างเพื่อขายข่าวไปในอีกแนวบ้างนะครับมันก็เป็นเรื่องของสื่อ tier ระดับล่างๆถ้าเขาจะขายข่าวแบบนี้แต่ว่าถ้า tier สูงๆเนี่ยเขาก็จะไม่ตีข่าวพร่ำเพรื่ออยู่แล้วนะครับซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าดีลของยูไนเต็ดกับซานโชมันยังไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรไปมากนัก ในส่วนของการเจรจาระหว่างยูไนเต็ดกับดอร์ทมุนด์นะฮะแต่ว่าเรื่องนี้ก็ต้องยืนยันอีกครั้งว่ายูไนเต็ดกับตัวซานโชเองได้มีการพูดคุยกันพอสมควรแล้วเช่นเดียวกับทางเอเย่นนะฮะก็เหลืออยู่แต่ว่าเอสจะปิดดีลซานโชมาให้กับเราได้หรือเปล่าเท่านั้นเองครับช่วงท้ายนะครับถ้าทุกท่านอยากจะมีคอมเมนต์พูดคุยเกี่ยวกับข่าวไหนครับไม่ว่าจะเป็นเบลลิงแฮมหรือว่าซานโชหรือการขาดอัลลี่ทุกท่านมองว่าจะส่งผลต่อเกมที่เราจะเจอกับสเปอร์แค่ไหนส่งคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันด้านล่างได้เลยนะครับช่วงท้ายผมฝากนะครับดูบอลกับแนท Home Channel นะครับเราจะมี ELEVEN UNITED ประจำทุกวันในช่วงกลางวันถ้า ผมไม่ติดขัดอะไรที่เป็นธุระสำคัญจริงๆนะครับก็จะมาต่อเนื่องนะครับผมฝากดูบอลกับแนท Away Channel นะครับตามไปเชียร์ปีศาจแดงด้วยหัวใจที่รักแล้วก็ฝาก Red Store by ดูบอลกับแนทร้านที่อบอุ่นของเหล่ากองทัพปีศาจแดงนะครับวันนี้ลาไปก่อนขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ช่วงท้ายผมฝาก subscribe ช่องเราพร้อมกดกระดิ่งด้านข้างเพื่อรับชมคลิปจากทางช่องและได้รับการแจ้งเตือนใครตามทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์และแชร์ขอบคุณครับหากท่านมีปีศาจแดงในหัวใจท่านคือครอบครัวของเราดูบอลกับแนทบ้านของกองทัพปีศาจแดง